สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่2ของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องคำคล้องจองและคำขวัญเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ เมื่อวานนะคะครูแอมก็จบไปที่คำคล้องจอง1พยางค์ไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เรามาดูตัวอย่างคล้องจอง1พยางค์กันก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตตัวอักษรที่เป็นสีเขียวนะคะ ที่คุณครูแอม ทำสีเขียวไว้ทั้งเส้น โยที่โยงเส้นนะคะว่าคล้องจองกับคำไหนนะคะเมื่อวานก็ได้สอนไปแล้วนะว่า สระเดียวกันวรรณยุกต์นี้ไม่นับนะสระเดียวกันตัวสะกดมาตราเดียวกันถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะก็จะอยู่ในแม่กอกานะคะ เด็กๆสังเกตดูนะ ต่อไปนะคะคล้องจอง2พยางค์ ก็เด็กๆก็สังเกตภาพดูนะคะปลาทูปูม้าใกล้ชิดจิตใจคนเก่งเร่งเรียนบ้านเรือนเพื่อนเกลอความรักแล้วก็ถักทอนะคะสังเกตที่เป็นสีสีแล้วก็เส้นโยงคล้องจองนะคะ ต่อไป3พยางค์นะคะก็จะ ดูภาพกันก่อนนะคะเด็กๆดูภาพหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินครูเอ็มก็จะโยงเส้นสัมผัสคล้องจองมาแล้วเห็นไหมคะสระอาแล้วก็มันจะอยู่ในแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดนะคะอ่านหนังสือคือปัญญาสายลมอ่อนผ่อนสายป่าน แล้วก็ต่อไปนะคะสายน้ำใส ไหลกระเซ็น ภูเขาสูง ฝูงนกบิน นะคะเด็กๆก็ดูว่าเส้นสัมผัสนะคะก็ครูเอ็มก็ทำเป็นสีๆให้แล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นคำคล้องจอง4พยางค์ เด็กๆดูภาพทางด้านซ้ายมือของน้องนะคะนอนหลับ คุดคู้ไม่รู้ไม่ชี้บางทีนะคะมันอาจจะไปสัมผัสคล้องจองกับ คำที่2ของวรรคต่อไปมันจะไม่อาจคล้องจองกับคำแรกก็ได้นะคะขยะมีพิษชีวิตมีภัยนะคะ ฉันเป็นคนไทยใฝ่ใจทำดีอันนี้ครูเอ็มก็โยงเส้นสัมผัสไว้ให้เด็กๆดูที่เป็นสีๆนะคะ กินอาหารดีมีอายุยืน ออกกำลังกายสลายไขมันเด็กๆสังเกตดูนะ ทีนี้เด็กๆลองฝึกอ่านคำคล้องจอง2พยางค์3พยางค์4พยางค์ที่ครูเอ็มกำหนดให้นะคะแล้วก็ดูว่า ตัวอักษรที่เป็นสีสีอันนี้ก็คือสัมผัสคล้องจองกันที่ครูเอ็มทำเป็นสีฟ้าอันนี้คือที่มันคล้องจองกันนะคะส่วนคำคล้องจอง4พยางค์เนี่ยเราจะไม่บังคับอาจจะไปคล้องจองกับคำที่1หรือคำที่2ในวรรคถัดไปก็ได้นะคะเด็กๆนะคะ ครูเอ็มก็ขอ จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอันนี้จะเป็นคลิปต่อไปนะคะเรื่องคำขวัญนะคะเด็กๆอันนี้เราจะไว้ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ไม่มีภาระงานนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะเจอกันเรื่องคำขวัญในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ